โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะ กล่าวต้อนรับนะคะคณะนะคะที่ เข้ามาทำกิจกรรม แล้วก็แจกทุนการศึกษา แล้วก็เลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆนะคะ ในวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านผอค่ะ
ครับก็ไม่เป็นทางการมากหรอกเนาะวันนี้มันจะ เครียดเกินไป วันนี้ก็ ผมนายอนุสรณ์เทสมนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยฮวกจอมทองนาฝาย ความรู้สึกก็คงจะเหมือนคุณนนท์ ตรงไหนรู้ไหมครับ ตรงที่ผมเป็นศิษย์เก่าที่นี่เหมือนกัน นะครับผมจบป .6 ที่นี่นะครับ ก่อนที่ผมจะเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร แล้ว มีโอกาสได้รับราชการครูแล้วก็สอบได้ผู้อำนวยการ แล้วก็ ไปทำงานที่อื่นมาประมาณ 7 ปี นะครับ 7 ปีก็ ตัดสินใจอยู่พอสมควร นะครับว่าการกลับบ้านตัวเองมันจะดีไหมหรือยังไงบางคนว่าอย่ากลับมานะบ้านตัวเองมันอยู่ยากอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ผมก็คิดเหมือนกันกับคุณนนท์ครับว่า เมื่อเรา มีความรู้มี ชื่อเสียงมีอะไรก็อยากมาพัฒนาบ้านตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิต ก่อนที่เราจะเคลื่อนย้ายไปที่อื่นหรือไปพัฒนาที่อื่นนะครับผมก็ถือโอกาสได้มาย้ายมาที่นี่ ได้2 ปีครับคุณนนท์2 ปีกว่าแล้วตอนนี้นะครับ ผมน่าจะเป็นรุ่นน้องคุณนนท์อยู่นะครับ <laughs> รุ่นน้องคุณนนท์นะครับ ถึงแม้ว่าพอจะหน้าแก่หน่อยนะ <laughs> ไม่เหมือนคุณนนท์นะครับ ก็มาอยู่ที่นี่นะครับ ก็วันนี้นะครับ บรรยากาศก็ เด็กๆสอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะรีแลกซ์สักหน่อยนะครับเด็กส่วนหนึ่งก็จะช่วยงานด้านโน้นเด็กส่วนหนึ่งก็เก็บงานเก็บคะแนนอยู่ เพื่อจะรอตัดเกรดนะครับในตอนนี้ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับ เห็นว่าคุณนนท์มาในวันนี้ก็มาด้วยจิตใจที่ดีอยากทำบุญอยากช่วยน้องๆโรงเรียนที่ตัวเองเคยอยู่เคยเรียนนะครับ แล้วก็เป็นวันดีๆของคุณนนท์ด้วยก็คือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิด ซึ่งจะเป็นวันที่ 19 ที่จะถึงนี้ซึ่งตรงกับวันเสาร์อาทิตย์เนาะนะครับ ก็ ทางโรงเรียนก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากกำลังใจ นอกจากสิ่งดีๆ นอกจากรอยยิ้มที่มอบให้คุณนนท์ ผมในฐานะ ตัวแทนของคุณครูนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยจอมทองนาฝายก็ ขอให้คุณนนท์นะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็คงขอให้สมดังปรารถนานะครับขอมีชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆในวันคล้ายวันเกิดในวันที่ 19 นี้นะครับ ผมก็ขอ ต้อนรับคุณนนท์และทีมงานทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ค่ะปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นเกียรติมากที่สุดเลยนะคะ อนุบาล ลำดับต่อไปนะคะเด็กๆที่ได้รับทุนตามรายชื่อดังต่อไปนี้มาตั้งแถวเลยนะคะ พี่นนท์ก็จะร้องเพลงให้ฟังอยากฟังไหมคะ อยากเนาะ ถ้าเสียงยังเบาอยู่ก็คงยังไม่ได้ฟังนะอยากฟังไหมคะ
ดังนั้นแล้วต้องทานอาหารให้อิ่มแล้วมานั่งฟังพี่นนท์ร้องเพลงนะคะพี่นนท์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะหลังจากทานอาหารเสร็จในช่วงเที่ยงนะคะ
ก็คงจะฟังเพลงคลอๆไปก่อนนะคะพิธีกรก็จะขอเบรกไว้ก่อนแป๊บนึงนะคะ น้องๆก็ดูพี่เป็นตัวอย่างนะคะ โตขึ้น เราอาจจะเป็นซูเปอร์สตาร์ก็ได้นะคะใครชอบร้องเพลงก็ฝึกซ้อมนะคะใครชอบดนตรีก็ฝึกซ้อมการฝึกซ้อมบ่อยๆนะคะก็จะทำให้ เราเกิดความชำนาญชำนาญเสร็จแล้วก็ เป็นดาวดังนะคะในอนาคตข้างหน้านะคะ
โดยเฉพาะทุกวันนี้เนาะ TikTok ดังมากเลยนะคะ
ใช่ใช่
YouTube TikTok นะคะแล้วก็ Reel นะคะในโลกของโซเชียลนะคะสามารถสร้างตัวเองโด่งดังได้นะคะแล้วก็มีเงินจากการเล่นออนไลน์ได้เพราะว่า ทุกวันนี้เราสามารถที่จะเขาเรียกว่า หาเงินโดยใช้ TikTok โดยใช้โลกโซเชียลให้มันเป็นประโยชน์นะคะ กำหนดการในวันนี้นะคะหลังจากนี้นะคะก็คือ เราจะมีกิจกรรมการมอบทุนการศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประเภทเรียนรู้ขาดแคลนทรัพย์ความประพฤติเรียบร้อยแล้วก็
ไม่เปลี่ยนกันหลายๆชุดเอาเปลี่ยนกันหลายๆชุดเอา
รอแห้งรอแห้ง เชียร์ตลอด เชียร์ตลอดทุกแมตช์เลยจ้า mini heart รักแมตช์ร้องไห้ด้วยนะ สอนเขาตั้งแต่น้อยๆเนาะ ไม่ใช่แฟนกอดได้ ไม่ใช่ลูกก็กอดได้ ดีนะที่ไม่หอมแก้ม คุณน่ะก็อยากกอด
กอดได้เลย เอากอดเลย
กอดโลดแม่ยืนกอดเลยนี่กอด
สาวโสดเนี่ยกอดเลยเร็วกอด
กอดแล้วน้องกอดหลายๆเลย
เอากอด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 ที่หลังอีก
โอ้ยแม่กับลูกออกมา ขอบคุณมากขอบคุณ